และลำดับต่อไปนี้นะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์กมลนาคะสุวรรณนายกสมาคมอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทย ขึ้นมากล่าวเปิดพิธีและบรรยายในหัวข้อทิศทางอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับหลายท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับจริงๆแล้ววันนี้สิบห้านาทีกับการที่จะ ให้ข้อมูลอะไรต่างๆกับทุกท่านก็น่าจะ ไม่น่าจะได้อะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นผมเองโดยส่วนตัวแล้วนะครับแม้ จะมีมาในช่วงของเวลาน้อยนิดนะครับที่มีส่วนร่วมในการสัมมนาในวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วรู้สึกยินดีกับ โอกาสที่ทาง MYGROWTECH ได้จัดขึ้นนะครับ ต้องเรียนทุกท่านว่า ในตลอดระยะเวลาประมาณเกือบปีนะครับกับเรื่องของ อุตสาหกรรมในบ้านเรานะครับก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนคงจะ มีผลกระทบนะครับแล้วก็ มีความกังวล ที่สำคัญมากที่สุดก็คืออยากทราบถึง ทิศทางที่เราจะเดินไปนะครับเพราะผมเชื่อว่าทุกท่านที่มาในวันนี้ก็ล้วนแต่อยู่ใน อุตสาหกรรมแม่พิมพ์อุตสาหกรรมชิ้นส่วน หรือไม่ก็เกี่ยวข้องนะครับกับแม่พิมพ์นะครับกับชิ้นส่วนนะครับอาจจะอยู่ในซีกใดซีกหนึ่งนะครับหรือว่าทั้งสองซีกเหมือนที่ผมเรียนนะครับ ต้องบอกว่า จากผลกระทบ จากภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับจนมาถึง เสริมกันไปนะครับในเรื่องของภาวะทางการเมืองในบ้านเรา ก็ทำให้ อุตสาหกรรมในบ้านเราก็ ย่ำแย่ไปตามๆกันนะครับประเทศไทยเรามีอุตสาหกรรมนำหรืออุตสาหกรรมหลักก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์นะครับในขณะที่รองรองลงมาก็คงจะเป็นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็อื่นๆก็อยู่ในระดับที่สัดส่วนที่พอๆกันนะครับแต่ว่ามากที่สุดในบ้านเราถ้าพูดถึงโดยรวมนะครับในเรื่องของการ ใช้แม่พิมพ์เพื่อการผลิต ต้องบอกว่ามากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะ อยู่ใช้อยู่ในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์เป็นสำคัญนะครับแล้วก็รองลงมาก็ประมาณ ยี่สิบห้า เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นก็ เราเองก็คงจะตอบตัวเองได้ในแต่ละท่านว่า เราอยู่ในอุตสาหกรรมกลุ่มใดนะครับ ยานยนต์ <coughs> ก็มีผลกระทบมากนะครับบางแบรนด์ นะครับมีผลกระทบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในจำนวนของการลดจำนวนการผลิตลงนะครับในขณะที่ ยานยนต์ แต่ละ แบรนด์ก็จะมี Part Supplier นะครับรองรับอีกตั้งแต่ประมาณ หนึ่งร้อยจนถึง สามหรือสี่ร้อยรายนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดดูแล้วกันว่า ถ้าหากว่ายานยนต์ในบางแบรนด์ในภาพรวมลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางแบรนด์ เมื่อมาวิเคราะห์ลึกนะครับแต่ละโมเดลซึ่งแต่ละค่ายก็จะมีแต่ละแบรนด์ก็จะมีหลายโมเดล บางโมเดลนี่หายไปหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าในประสบการณ์ผมที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรม ต้องบอกว่า รถยนต์จะมีตัวชี้อยู่อันหนึ่งนะครับถ้าแนวโน้มนะครับยอดขายในปีถัดไปเนี่ยมันลดลง นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยนะครับเกินกว่า ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขารีบประชุมเพื่อจะกำหนดนโยบายในเรื่องของ model change ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็จะรู้ถึงเรื่องมาตรฐานนะครับว่ารถยนต์ถ้าเป็นรถกระบะนะครับก็จะอยู่ ห้าถึงเจ็ด ปีอันนี้เป็น model life ที่เป็น standard นะครับในขณะที่รถเก๋งก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับ ก็จะมี model change แต่ว่าผลกระทบที่ผมเล่าให้ฟังเป็นบางส่วนเนี่ยจะเห็นได้ว่ารถ เก๋งนะครับ บางรุ่นอยู่ปีเดียว เลิกเลิกลายเลยนะครับเพราะคิดดูแล้วกันว่า part manufacturer คือผู้ผลิตชิ้นส่วน ปรับตัวแทบไม่ทันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้น เราอย่าไปมองซีกเดียวนะครับว่ามันเปลี่ยนรุ่นบ่อยๆดี นะครับเพราะว่าแม่พิมพ์จะได้มีแม่พิมพ์ใหม่ทำ แต่ว่าจากภาวะที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับว่าถ้ามันโมเดลมันสั้นจนผิดปกติเนี่ย แม่พิมพ์ใหม่มันยังไม่เกิด นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นภาวะ ช่องว่างช่วงที่เรามีกระทบยาวนะครับ ยังไงก็ตามผมคิดว่า หลังจากนี้นะครับ ทิศทางของการ ของอุตสาหกรรมแม่พิมพ์โดยเฉพาะยิ่งอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทยนะครับซึ่ง มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเป็น เอส เอ็ม อี นะครับถ้าหากว่าเป็นผู้ประกอบการไทยนะครับที่เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ในเรื่องของแม่พิมพ์ก็มีอยู่ประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับมันก็คิดว่า ถ้านับจำนวนรายแล้วผู้ประกอบการไทยเรากระทบมากนะครับเพราะว่าเรา โรงงานแม่พิมพ์ ที่มีอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าเรา ฝืดมากนะครับในเรื่องของการที่จะมีโอกาสหรือได้รับโอกาสหรือได้รับข้อมูลใหม่ๆที่จะทำให้เรารู้ว่าเมื่อไหร่ เราจะมี อะไรทำนะครับแล้วก็ช่วงไหนเวลาไหนในช่วงนี้เรายังเป็นช่วงที่ความเด่นชัดในเรื่องพวกนี้ไม่มีเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ในเวลาสั้นๆที่ผมอยากจะเรียนกับทุกท่านคือ แม่พิมพ์เราต้องมีความพร้อมนะครับ เรา คงจะ ไปรอสัญญาณเหมือนกับสัญญาณในเรื่องของผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรมที่ออกไปสัมผัสกับผู้ซื้อเนี่ยคงไม่ได้เพราะยังไงก็ตามเหมือนรถยนต์ แม่พิมพ์ก็ต้องอยู่ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับก่อนที่รถหรือว่าที่ผลิตภัณฑ์จะออกมานะครับรถเก๋งสมัยก่อนผมเริ่มทำแม่พิมพ์ใหม่ๆนะครับ ทำชิ้นส่วนใหม่ๆต้องบอกว่าเวลาเตรียมการเพื่อจะผลิตกระบะหนึ่งรุ่นเนี่ยก็สองปีเต็ม นะครับเดี๋ยวนี้ก็เหลือประมาณหนึ่งถึง หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ปีในขณะที่ รถเก๋งหนึ่งคันเดี๋ยวนี้มีเวลาในการพัฒนาทูลลิ่งใหม่ ไม่เกินปีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า เวลาที่หดลดลงเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของความต้องการ นะครับ แต่กลับกันมันเป็นเรื่องของการแข่งขันนะครับในเรื่องของศักยภาพทางด้าน เทคโนโลยีในเรื่องของเทคนิควิธีการที่เรานำมาใช้ต่างหากนะครับสมัยก่อนผมทำ แม่พิมพ์ปั๊มขึ้นรูป ถ้าเป็น fender นะครับคือเป็นแก้มซ้ายขวาของรถกระบะหนึ่ง ก็ทำประมาณหกเดือน นะครับเดี๋ยวนี้ใครทำแม่พิมพ์ fender ที่แยกซ้ายแยกขวาเนี่ยนะครับ เกินสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนี้ก็แข่งสู้เขาไม่ได้แล้วนะครับเพราะการที่เราจะลดจากประสบการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังว่า ผมเมื่อยี่สิบกว่าปีผมทำแม่พิมพ์ตัวหนึ่งชิ้นส่วนนี้อยู่ที่ประมาณหกเดือนเดี๋ยวนี้ประมาณสองเดือนครึ่งนะครับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันเยอะนะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีในการออกแบบ เทคโนโลยีในเรื่องของเครื่องจักรกลนะครับเทคนิควิธีการในการปรับประกอบแม่พิมพ์นะครับแล้วก็ในเรื่องความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวัสดุแม่พิมพ์ในเรื่องของชิ้นส่วนแม่พิมพ์ที่เป็นสิ่งใหม่ๆนะครับมันเป็นสิ่งที่คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบในขั้นตอนของการออกแบบ หรือว่าการสร้างแม่พิมพ์เนี่ยจะต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้อย่างถึงแก่นของมัน นะครับ ปัจจุบันต้องบอกว่าในเรื่องของขั้นตอนเรื่องของการออกแบบการวิเคราะห์การออกแบบ นะครับ ก็เราก็เปลี่ยนเป็น Digital Engineering โดยสมบูรณ์แบบนะครับถ้าเรา ยังไม่ ไม่เปลี่ยนไม่เป็นอย่างที่ผมว่าก็แสดงว่าเรากำลังบอกว่าเราไม่ได้อยู่กับ การผลิตแม่พิมพ์ในเชิงอุตสาหกรรมนะครับอาจจะผลิตแม่พิมพ์เพื่อใช้กับในกิจการของตัวเองเล็กๆนะครับซึ่งอาจจะแนวคิดอาจจะต่างไปนะครับแต่ยังไงก็ตาม ปัจจุบันนี้ Digital Engineering เข้ามาโดยสมบูรณ์แบบนะครับในเรื่องของการออกแบบการวิเคราะห์การออกแบบนะครับแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ simulate ในเรื่องของ ทั้งเป็น partial คือเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของแม่พิมพ์หรือว่าทั้งตัวแม่พิมพ์ทั้งตัวนะครับในเรื่องของ การ ผลิตชิ้นส่วนแม่พิมพ์เราก็มาอยู่ในช่วงของ Digital Manufacturing นะครับก็คือใช้ เครื่องจักรกลที่เป็น ซี เอ็น ซี นะครับเป็น Computerized Control เพราะฉะนั้น การจัดทำโปรแกรมคำสั่งก็ สอดคล้องกันนะครับทุกอย่างมันกลืนกันไปใน ขั้นตอนของการพัฒนาในภาพรวมของเทคโนโลยีในเรื่องของการออกแบบการวิเคราะห์นะครับแล้วก็การจัดทำโปรแกรมคำสั่งเพื่อที่จะไปสั่งเครื่องจักรกลอัตโนมัติเพราะสิ่งที่เราได้รับนะครับก็คือในเรื่องประสิทธิภาพและคุณภาพ นะครับก็เลยทำให้ในภาพรวมเราก็สามารถที่จะลดได้อย่างแน่นอนจากหกเดือนมาเหลือสองเดือนครึ่งเหมือนที่ผมเรียนให้ทุกคนทราบเป็นแนวคิดนะครับ ผมยังมีความเชื่อแล้วก็มีความมั่นใจนะครับว่า แม้การ ซบเซานะครับการ slow down ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเกือบค่อนปีเนี่ยนะครับจะรุนแรงแล้วหนักแต่ผมเชื่อว่า อีกไม่นานเราจะคงจะฟื้นกลับนะครับเพราะว่ามันคงเป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้หรอกนะครับผมเองก็อาจจะอยู่ในมีอายุตัว ก็อยู่ในวงการในการทำงานที่นานนะครับก็เห็นลักษณะของวัฏจักรแบบนี้มาโดยลำดับนะครับแต่ว่าไม่เคยรุนแรงนะครับเหมือนกับครั้งนี้เท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องของการ พัฒนาการเตรียมความพร้อมต่างๆเราถ้าอยู่ในทางด้านแม่พิมพ์เราต้องพร้อมก่อนเพราะแม่พิมพ์ เป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตชิ้นส่วน ชิ้นส่วนเข้าสู่การประกอบนะครับแล้วจึงจะกลายเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น เวลา วงการตลาดจะพูดคุยกันก็จะพูดคุยกันเฉพาะในเรื่องของผลิตภัณฑ์สำเร็จ แต่วงการแม่พิมพ์มีคนส่วนน้อยที่จะรู้จักแล้วก็พูดถึงนะครับที่สำคัญที่สุดคือคนที่จะรู้ ว่าเราจะต้องคิดอย่างไรวางแผนอย่างไรต้องเตรียมการอย่างไรเนี่ยก็คือคนในวงการเท่านั้นนะครับก็คือคนที่ อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรม สนับสนุนที่จะ ให้อุตสาหกรรมการผลิตเดินได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุณภาพนะครับก็คิดว่า ประเทศไทย สิ่งที่น่ามองอีกอย่างหนึ่งนะครับ จากนี้เป็นต้นไปก็ไม่น่าจะยึดติดอยู่กับ อุตสาหกรรมนำแล้วก็พูดถึงรถยนต์อย่างเดียวนะครับอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้เครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆผมคิดว่าสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต ในกลุ่มประเภทผลิตภัณฑ์ในเมืองไทยแนวโน้มต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็วกกลับมาในทางด้านยานยนต์สิ่งที่ผมอยากจะขอฝากอีก เป็นประเด็นสุดท้ายก็คือยานยนต์ยุคใหม่ ไม่ใช่มันฟื้นกลับมาแล้วเราจะทำแม่พิมพ์แบบเดิมๆได้นะครับ คงไม่มีโอกาสละนะครับเพราะว่า ยานยนต์ที่จะถูกพัฒนาไปจะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ทำยังไงให้มีน้ำหนักเบาความแข็งแรงเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมนะครับจำนวนชิ้นทำยังไงให้น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้วัสดุทางเลือกเป็นวัสดุเข้ามาทดแทนจากเหล็กที่เป็น tensile strength ที่เคยทำอยู่ในระดับหนึ่ง ยกระดับของค่า ความแข็งแรงนะครับคือค่า tensile strength ที่มากขึ้น นะครับเพื่อที่จะทำให้ไม่ต้องเพิ่มความหนา แล้วก็จำนวนชิ้นก็สามารถที่จะลดลงได้สิ่งที่กระทบนะครับถ้าใครอยู่ทางด้านแม่พิมพ์ปั๊มโลหะ เราจะต้องเรียนรู้สร้างความพร้อมในเรื่องของแม่พิมพ์ที่ตอบสนองการผลิต วัสดุถ้าเป็น sheet metal ก็คือต้อง High Tensile Strength Steel ให้ได้นะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีวัสดุอื่นๆเข้ามายกตัวอย่างเช่นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับที่จะเข้ามาเป็นชิ้นส่วนนะครับ ที่เป็นที่เราเห็นที่เป็นพลาสติกเป็น เอ บี เอส ธรรมดานะครับ การที่ใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่มีคุณสมบัติในเรื่องของความเหนียวความแข็งแรงทนทานได้สูงกว่านะครับ ก็จะเข้ามา สองอย่างที่ผมยกตัวอย่าง จากเหล็ก ที่เป็น tensile ธรรมดาเป็น high tensile จากวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับใช้วิธีการที่เราผลิตโดยแม่พิมพ์ที่เรารู้จักแล้วไปสู่วัสดุใหม่ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แม่พิมพ์ก็ต้อง ออกแบบใหม่ ผมเองก็ยังหวั่นวิตก กับเรื่องของการเตรียมตัวไม่สอดคล้องและไม่ทันในเรื่องของการยกระดับขีดความสามารถตั้งแต่การออกแบบ นะครับการเลือกใช้วัสดุแม่พิมพ์จนไปถึงเทคนิคการปรับประกอบแล้วก็การ try out improvement ต่างๆที่จะทำให้ ทางด้าน stamping die นะครับที่จะ สอดคล้องไปกับโอกาสที่เราจะต้องรับงานที่วัสดุใหม่นะครับในเรื่องของทางด้าน พลาสติก ก็จะมีวัสดุอื่นเข้ามาทดแทนเพิ่มเติมนะครับซึ่งผมเชื่อว่า ทั้งหมดคงจะมีผลต่อเรื่องของการ พัฒนาการออกแบบและสร้างแม่พิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทุกท่านว่า แนวโน้มในเรื่องภาวะการตลาดผมเชื่อว่ามันคงจะซบเซาแบบนี้ไปอีกไม่นานนะครับผมพูดมาประมาณหกเดือนแปดเดือนแล้วว่าประมาณ quarter ที่สองของปีหน้า มันจะต้องฟื้นนะครับเพราะประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นตัวทำให้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ยังเชื่อจนบัดนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รถหน้าตาแบบเดิม วัสดุเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญมากคือแนวโน้มของการเปลี่ยนนะครับเป็น Electric Vehicle นะครับในเรื่องของยานยนต์ที่ใช้ไฟฟ้านะครับถ้าถึงวันนั้นนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปจริงแล้วมาเร็วเมื่อไหร่สิ่งที่กระทบนะครับรถยนต์ที่เราเห็นอยู่ทุกวันมีเครื่องยนต์นะครับมี Engine Room ข้างในก็เป็น Engine นะครับจุดระเบิดด้วยเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็สร้าง power แล้วก็ขับเคลื่อนอนาคต Engine มันหายไปทั้งพวงเลย พอ Engine มันหายไปทั้งหมดระบบ Exhaust System ระบบไอเสียหายไปทั้งพวงเลยนะครับผมก็เลยชี้ประเด็นให้ทุกท่านเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงที่มาเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างและเกิดกระทบอะไรบ้างนะครับเพราะในเรื่องของการพัฒนาการเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของการที่เราต้องศึกษา ข้อมูลทางเทคนิค ทางวิศวกรรมการเรียนรู้สิ่งใหม่เพื่อที่จะรองรับเป็นสิ่งและสำคัญและจำเป็นนะครับวันนี้ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ MYGROWTECH เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็ตลอดระยะที่ผ่านมาแม้ไม่นานนักนะครับแต่ว่าทางสมาคมอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทยกับ MYGROWTECH เราก็มีได้ทำงานในเชิงของการจัดอบรมสัมมนาต่างๆร่วมกันนะครับแล้วก็คิดว่าคงจะจัดร่วมกันไปอีกนานนะครับเพื่อที่จะให้ ผู้ที่อยู่ในวงการ คนที่เกี่ยวข้องได้มีโอกาสได้รับทราบได้เรียนรู้ได้มีสิ่งใหม่เข้ามาสอดรับกับโอกาสแล้วก็กับความพร้อมที่จะต้องสร้างก่อนที่จะมาถึงนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มา เตรียมความพร้อมกันนะครับเพื่อที่จะให้อุตสาหกรรมแม่พิมพ์โดยเฉพาะยิ่งคืออุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทยของเรานะครับ อย่างพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วก็ พร้อมที่จะรับ กับ ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยที่เรารับรู้ก่อนเตรียมตัวก่อนเราก็ต้องมีโอกาสก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ กมลนาคะสุวรรณอีกรอบหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะ